จุดโทษไม่เข้าชนะไม่เป็นสองนัดรวมกันยิงไปสามสิบครั้งได้มาหนึ่งลูกจากการที่คู่แข่งสกัดเข้าประตูตัวเองผ่านไปสองนัดมีหนึ่งคะแนนอยู่อันดับที่สิบหกของตารางนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฟนแมนยูสาดีใจว่าฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้วจบอันดับที่สิบห้าของตารางแพ้ไปสิบแปดนัด ข้ามมาฤดูกาลใหม่แม่งเหมือนเดิมผ่านไปสองนัดได้แต้มเดียวเย็บแม่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังครับก่อนอื่นเหมือนเดิมครับใครไม่รู้ใครไม่ชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะเห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นครับและที่สำคัญผมฝากบราวนี่บังไว้ด้วยนะบราวนี่พรีเมียมบราวนี่เนื้อฝักเข้มข้นจาก dark chocolate แท้ๆนำเข้าจากฝรั่งเศสวัตถุดิบพรีเมียมแป้งน้อยหอมเนยยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยคนอิสลามทานได้นะครับเก็บได้ เจ็ดถึงสิบห้า วันมีทั้งแบบสองชิ้นสี่ชิ้นแล้วก็หกชิ้นนะครับติดตามช่องบราวนี่บังได้ไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะ คือแมนยูเริ่มต้นเกมได้สวยมากครับเริ่มต้นเกมได้ดีกว่าสิบนาทีแรกถึงยี่สิบนาทีแรกแมนยูแม่งควรจะได้ประตูนำด้วยซ้ำคือมุมหนึ่งก็มองว่ามาติวคุนย่าเนี่ยหาโอกาสได้ดีมุมหนึ่งก็มองว่าเขาเองเนี่ยสองนัดกับอาร์เซนอลและเกมเนี้ยเขามีโอกาสยิงรวมไปเกือบสิบครั้งแล้วนะเขาเองก็ควรเน้นมากกว่านี้นะครับและควรได้ประตู และที่สำคัญการได้ประตูแม่งทำไมมันยากเย็นจังวะ นัดกับอาร์เซนอลยิงไปยี่สิบสองครั้งไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าสร้างโอกาสยิงไป ห้าหก ครั้งไม่ได้ประตูยังมาได้จุดโทษ คนที่แม่นยำที่สุดและแน่นอนที่สุดของแมนยูไนเต็ดอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสแม่งยังยิงพลาด โอ้โหกว่าจะได้แต่ละลูกแม่งต้องรอยังครึ่งหลังที่แบบเขาสกัดเข้าประตูตัวเองให้อะ และดูการเสียประตูครับ เดียโก้ดาโล กูไม่เข้าใจว่าอะไรมันโดนใจให้มึงจับบอลอย่างนั้นคือมึงเข้าใจว่ามึงเป็นคนโปรตุเกสมึงมีหลุยส์ฟิโก้เป็นไอดอลงี้เหรอมึงมีซินเนดีซีดานเป็นไอดอลงี้เหรอมึงจับบอลธรรมดาไม่ได้มึงต้องจับบอลแบบดึงบอลขืนบอล เสียบอลแล้วก็ การเสียประตูของแมนยูไนเต็ดเพิ่งนำได้แค่ไม่กี่นาทีเองอะ และช่วงท้ายเกมครับรูเบน อโมริมผมชมนะว่าเขาแก้เกมได้เร็ววันนี้เขาส่งเชสโก้หรือเปลี่ยนมาตั้งแต่นาทีห้าสิบสองแต่ทันทีที่โดนตีเสมอนะครับปรับมึงกูจะเอาหนึ่งแต้มแล้วเข้าใจแม็กไกวเล่นเกมรุกได้แต่คุณเลือกส่งเกมรับลงสองคนกับสองกุญแจดอกสุดท้ายสองดอกสุดท้ายคุณเลือกส่งเซนเตอร์ ให้เข้าใจว่าอะไรวะให้เข้าใจว่าต้องการสามแต้มจากการเอาแม็กไกวเป็นมงอย่างนี้เหรอหรือให้กูเข้าใจว่ามึงพอใจกับหนึ่งแต้มกลัวแม่งจะโดนเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหและบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ คือผมเนี่ยรักเขานะและเขายังเป็นตอนตัวจริงแหละถึงตรงเนี้ยแต่ในวันที่เขามั่นใจเสียความมั่นใจขนาดนั้นยิงจุดโทษยังไม่เข้าใจบอลเสียง่ายๆในครึ่งแรกเหมือน รอบอลจนแบบโดนฉดไปได้ง่ายๆความมั่นใจเขาหายสมาธิเขาหายถ้าอาโมริมไม่เปลี่ยนเขาออกในวันอย่างนี้คุณจะไปเปลี่ยนเขาวันไหน คอปปี้เมนูก็นั่งอยู่มันไม่มีอะไรบอกบอกว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสห้ามโดนเปลี่ยนตัวนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ง เฮีย สองนัดได้แค่แต้มเดียวและอีกสามนัดต่อไปจะได้สักกี่แต้มวะเนี่ยไหนจะมีเยือนซิตี้ไหนจะมีเปิดบ้านเจอเชลซีรออยู่อีก ผมไม่รู้ครับว่าต้องแก้ยังไงเวลายังเหลือนะครับ เวลายังเหลือให้ปรับปรุงทีมคือคุณเสริมไปสองร้อยล้านเนี่ยในซัมเมอร์เนี้ยแต่คุณกลับได้สองประตูไอ้สองนัดคุณกลับได้ประตูเดียวจากการสกัดเข้าประตูของคู่แข่งเนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะครับมันไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย สองนัดหนึ่งแต้มอันดับสิบหก โอ้ยหงุดหงิดเว้ย